เด็กชาวสวน
ชาวสวนเลย
ถ่ายวิดีโอนี่เอาให้เห็นก่อนสิลูกเนี่ย เออหวานปะ
น่าจะหวาน
หวานปะ น่าจะหวาน
เดี๋ยวกิน
ไหน
เต็มเลย
ไหน
นี่
เอาลูกที่มันแดงทั้งหมดดิ
ก็แดงแดงๆไง
แนว หวานปะ หวานปะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับมาเก็บสตรอเบอรี่เอง
สนุก
สนุก ลูกสาวความรู้สึกเป็นไงบ้างครับมาเก็บสตรอเบอรี่เอง หืม บ้า ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ สตรอเบอรี่หวานปะครับ
อมเปรี้ยวอมหวานแอบเขากิน
นะครับ ขอจูบปากหน่อยครับ
ไม่ได้
โดนหนอนกิน
นาโน เป็นไงบ้างครับ
ไม่รู้สิ แต่หาง่ายอะตอนแรกเขาบอกไม่มี
หาง่าย เหรอ
เออ
ตอนแรกผมบอกไม่มี
คนงานน่าจะเก็บไม่ดี
อ๋อ
ได้กองภูเขาเลยเนี่ย
แล้วหวานเปล่าครับสตรอเบอรี่
อ๋อยังไม่ได้ชิม
อ่ะถือโชว์ถือโชว์ไหม
ยังไม่ได้ชิม
อ่ะชิมโชว์เลย
ชิมโชว์เลย เอาเลือกเลย
เนี่ย
กัดเลยกัดเลยลูก
เออ เอาชิมโชว์เลย
เฮ้ยอย่ากินลูกใหญ่กูนะเว้ย
กิน
เออ
หวานไหม
หวานป่ะครับ
อืม หวาน
เอา แล้วความรู้สึกเป็นไงบ้างครับได้มาที่นี่
อ๋อ ไม่รู้สิครับ
น่ารัก
โอเค
500 500ได้แล้วมั้ง เก็บอะไรล่ะ
เด็กสาว
นี่แกเลยแกนี่แกตึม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 
อยากลองพี่โน พ่อลูกพี่โนหายเจอเนี่ย
ถือ นาโนช่วยพี่เนวหยิบดิลูก
โอ้ ได้เท่ากองภูเขาอะแม่
ค่อยๆหยิบเอาใส่ไป
เดี๋ยวใส่ไปดิ
จะได้ไม่ล้น พอแล้วลูกเดี๋ยวไปเที่ยวไร่อื่นมั่งโอ้ต้อง500
โอ้นี่มึงนี่
อ่ะนานาใส่กับพี่เนวนะ ทำนี้มาทำนี้มา
ไปเถอะแม่ไปกลับกลับกลับเสียตังค์เยอะ
นี่พอเหอะ พอเหอะอ่ะ พ่อถ่ายวิดีโออ่ะ
โอ้ ป่านเนี้ยมันเป็นพันแล้วแม่
ไปลูกไปอันนี้นานาถือ
ไม่รู้สิกี่พัน
เลอะมือ
เนวโชว์ผลงานโชว์ผลงานลูก นาโนเนวระวังร่วงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งแม่ปิดให้ โอ้ย
ลวงนี่โอ้โห
อ่ะ
ไม่เก็บต้องนาน
จับอย่างเงี้ยแหละเราโชว์อ่ะโชว์พ่ออ่ะโชว์โชว์นี่
โชว์ไปโชว์ไป
อ่ะโชว์โชว์โชว์ผลงานเร็วเอานาโนเอา เอ้ยอ่ะไป